เพลินพุงวันนี้ครับผมจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกอัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม ดูว่าตลาดจะเป็นยังไงมีอะไรกินกันบ้างใครที่สนใจก็เชิญดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างครับผม มาทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกในปี สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสาม
มาดูกันว่าหลังโควิดซาซาไปแล้วเนี่ยตลาดน้ำดำเนินสะดวกมีอะไรกันบ้าง
อุ๊ย เราไม่ได้มาหลายปีมากเลยนะ
น่าจะเกือบสิบปีอะ
<chuckles>
นานนานนาน
เกิน แต่หลาย หลายปีนะ
เดี๋ยววันนี้พาเที่ยวกันดีกว่าว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันบ้างไปไปดูกันมีอะไรกินกันบ้างครับผม
อุ๊ย วันนี้อากาศดี <chuckles>
อุ้ย อากาศดีนะเย็นสบายเลยนะวันนี้ อะไรนะอยากกินข้าวโพดเหรอ
เล็งอยู่ นู่นน่ะ ข้าวโพดกำลังจะพายมาแล้ว
อ้าวแล้วคือยังไงนะถ้าเรากินเราจะต้องโบกเขาเหรอจอดหน่อยจอดหน่อยเงี้ยเหรอ
จอดหน่อย จอดหน่อย อยากซื้อ
แต่ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะกลิ่นข้าวโพดแบบข้าวโพดขายยังไงบ้างครับ
<chuckles> ยี่สิบบาทค่ะลูก
ยี่สิบบาทใช่ไหมครับเอาสองฝักครับ ขอบคุณครับ คุณแม่อยากกินข้าว้โพด
โอ ร้อน
มันหอมนะ
หอม
หอมทั่วตลาดเลย
<chuckles> แต่ยังกินตอนนี้ไม่ได้นะ ร้อนอยู่เลย
เอ่อ feeling เขาจะแบบว่าต้องนั่งเรือเที่ยวนะ
ใช่
นั่งเรือเที่ยวแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะมีแบบของขายด้วย
ของของฝาก
เราแบบ
ของที่ระลึกเออ
เออส่วนใหญ่จะเป็นตลาดเรือเรียกว่าตลาดเรือไม่ต้องเรียกว่าตลาดน้ำตลาดน้ำคือข้างๆเราสามารถซื้อได้นะแต่จริงๆอะเรือเนี่ยที่นำเที่ยวก็คือของขายมาฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ซึ่งวันนี้เราไม่นั่งให้ดูเพราะผมกลัวเรือผมไม่ชอบการโคลงเคงอะไรเงี้ยผมตัวใหญ่อาจจะเป็นเพราะผมตัวใหญ่มันเลยรู้สึกกลัวสองข้างทางก็จะพายเรือขายของนู่นนี่นั่นหรือริมริมน้ำเราก็ซื้อของได้
นี่เขาพายเรือขายเบียร์กันตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลย
ใช่เหรอ
<chuckles>
พายเรือขายเก๊กฮวยบูด อ่ะคุณแม่ลองชิมดิ กุยช่ายไส้มะละกอ
เออ มันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ
เนี่ย
อืม แต่หอมนะ
อ่าลองดู
อ๋อ ร้อน เออ เป็นมะละกอเหมือนแบบมะละกอส้มตำแหละ อืม เหมือนกินไส้มันแกวอะแต่มันเปลี่ยนจากมันแกวเป็นมะละกออะ
อ่า
ก็คือรสชาติเดียวกันเลย ออกหวาน ๆ หอม
มันแต่รูปทรงกุยช่ายมันดูแบบ
ๆมันบาง
มันไม่เคยเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยทรงมันแบบแปลกๆนะ
ๆใช่ กินได้ เป็นไงอร่อยนะ
อืม อืมเออมันเหมือนคล้ายๆมันแก้วนะ
คือมันเป็นเหมือนแบบปรุงรสเหมือนมันแกว แต่แค่เปลี่ยนจากมันแกวอะเป็นเส้นมะละกออะเฮ้ย
อุ๊ย
มัน มัน มันแทนกันได้อยู่นะ
แป้งเขาดีมากเลย
เออ
แป้งดีมากนุ่มหอมโอ้อุ๊ยอร่อย
โหดอยู่ ซื้อแบบไปทอดเองที่บ้านดีกว่า ไปจี่กระทะ
นั่นดิ ลองกินข้าวแห้งดูทุกคนเขาก็จะปรุงแบบแห้งๆแต่เป็นเครื่องแบบข้าวต้มก็จะมีพวกไก่พวกเลือดมีกุ้งแห้งมีผักชีแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะอ่ะลองดูนะ อืมอุ้ยอร่อยนะ feel แบบ ข้าวต้มคลุกคลิกอะแบบอารมณ์ feel เหมือนข้าวต้มแห้งเลยทุกคนแต่มันเป็นข้าวแห้งก็คือเขาก็จะราดซอสอะไรของเขาอะอุ้ยกุ้งแห้งก็ ใหญ่ใช้ได้แบบตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วตักแบบเต็มคำเต็มคำ อืม อุ้ยอร่อยเค็มๆหวานหวานดีซึ่งข้าวต้มเนี่ยมันก็เครื่องเดียวกันเลยทุกคนแต่อันนี้เป็นเหมือนเป็นน้ำซุปที่เขาใส่มาอันนี้ก็จะมีความหอมแต่ร้อนๆหน่อยนะอันเนี้ย feeling แบบร้อนๆอุ้ยหอมมากเลยไปครับ อืมรสชาติใกล้เคียงกันแต่นี้จะหอมน้ำซุปแต่ผมชอบข้าวแห้งมากกว่ามันมีความแบบมันเข้มข้นกว่า
เอาจริงเห็นข้าวแห้งว้าวกว่าข้าวต้มอีกอะ
เออดูดิกุ้งดิกุ้งใหญ่กว่าช้อนอ่ะ
อืม อืม
สายนี้คุณแม่ชอบ
อร่อยมาก
เค็มๆหวานๆนะ
แล้วก็หอมกระเทียมเจียว
เออ
ถ้วยละสี่สิบบาทเอง
เอาเหรอซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบ
อืม
feeling นี้นะร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาก็จะขายริมน้ำเว้ยนักท่องเที่ยวที่นั่งเรือเนี่ยเขาก็สามารถโบกเรือเพื่อซื้อกันได้บางคันนี่แหวกกลางเลยแล้วก็ขนาบสองข้างซื้อหรือถ้าเรามาอยู่บนบกเรียกว่าบนบกแล้วกันบนฝั่งเราก็สามารถซื้อที่เขาขายในริมน้ำเนี่ยแหละแล้วก็นั่งกินข้างน้ำได้เลยทุกคนปกติเวลาเราไปเที่ยวตลาดน้ำในกรุงเทพนะมันก็จะเป็น feeling แบบตลาดที่มีน้ำอ่ะแต่มันไม่ได้แบบสัมผัสน้ำได้อย่างเงี้ยอันนี้คือเราเอามือจุ่มน้ำได้เลยก็เป็นอีก feeling หนึ่งแล้วยิ่งวันนี้บรรยากาศดีโซนกรุงเทพหนาวพอดีแล้วที่นี่ก็แบบเย็นอ่ะยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่ะถือว่าดีเลยเออ
Perfect มากวันนี้
เออ perfect มากแล้วบรรยากาศผมถือว่าโอเคเลย อ่ะลองชิมดู คุณแม่กินก๋วยเตี๋ยว
<chuckles> อยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้ อืม ต่างชาติกินได้เหรอรสเนี้ย รสชาติกลมกล่อมมากเลย แล้วก็แบบออกไปทางเผ็ดด้วย
อืมต้มยำนะต้มยำ
อืม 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 ลองชิมดูดิ
โอ้ เส้นน่ากินอยู่นะ เป็นคำถามเดียวกับเธอเลยต่างชาติกินได้หรอมันเข้มข้นมากเลยนะเปรี้ยวมันเผ็ดมันเค็ม
คือคนไทยกินแล้วคือแบบอร่อยไม่ต้องปรุงอ่ะ
รสจัดอะรสจัดเลยอร่อยมากอร่อยมากมันรสจัดแบบไม่ต้องปรุงเลยแล้วผมชอบช้อนมากเลยเป็นช้อนแบบช้อนสังกะสีเว้ยเออเป็นแบบย้อนยุคย้อนยุคหน่อยอะ โคตรอร่อยใช่ครับโหอร่อยมากเลยครับพี่อ่าเขามาทักนะ
บอกใช่ช่องเพลินพุงไหม
เออ
บอกคนหน้าคล้ายค่ะ
คนหน้าคล้าย ผมบอกเลยครับว่าใครมาดำเนินสะดวกต้องมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเป็นการกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยจริงๆทุกคนมันรสชาติจัดจ้านจริงๆเฮียกี่เจ๊ดำทุกคนเนี่ยลองมากินได้นะมันจะอยู่ฝั่งปลายๆหน่อย ไอติมขายไงครับ
ถ้วยละห้าสิบค่ะ
เอาถ้วยหนึ่งครับ หลังจากกินของคาวไปแล้วซัดของหวานดูบ้างไอติมกะทิเล็งไว้นานแล้วคือเราแอบเห็นพี่เขาปั่นไม่ใช่ปั่นดิพายขายแล้วก็ขายดีด้วยนะเราก็อยากลองบ้างไอติมกะทิซึ่งไอติมกะทิเนี่ยดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงซึ่งไอติมกะทิเขาใส่มะพร้าวอ่อนด้วยแล้วก็ตัวไอติมเนี่ยเหมือนมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความแบบมันไม่ใช่เป็นแบบเนื้อเนื้อนมอ่ะมันมีความเป็นเนื้อแบบ handmade handmade อ่ะ ลองชิมดู โอ้โห อร่อยเป็นไอติมกะทิแบบ light ๆหอมๆกะทิอืมตลาดพวกนี้ทำไอติมกะทิอร่อยทุกคนด้วยความที่อยู่ที่นี่ปะมะพร้าวเยอะอะไรอย่างงี้ปะมะพร้าวอร่อยมากเลยไอติมกะทิอร่อยมากเลย กินแล้วสดชื่นอ่ะเป็นมะพร้าวมะพร้าวอ่อนอ่อนเลยนะ มะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวแข็งมะพร้าวอ่อนว่ะ โอ้โห ดี
อืมคือมะพร้าวอ่อนจริงอ่ะ
เออมะพร้าวอ่อน
อืมอืม
ลองชิมไอติมดูไอติมดีมาก
อืม อืม ไอติมมันไม่หวานมากอะเธอ
เออเออเออใช่ใช่ใช่เป็นไอติมแบบ
ปกติอะบางทีกลัวนะเพราะว่าไอติมกะทิอะชอบแบบหวานแสบคออะเฮ้ยแต่อันนี้หอมแล้วไม่หวานอะ
ใช่ เน้นไปทางหอมไม่หวานมาก
อืมอืมมะพร้าวดึงๆเลย อร่อย
และที่ผมสังเกตนะชาวต่างชาติที่นั่งกินเนี่ยตอนแรกนึกว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยวเปล่า
<chuckles> ข้าวเหนียวมะม่วง
นั่งกินข้าวเหนียวมะม่วงคือทุกร้านนี่คนแน่นทุกร้านเลยข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะแล้วคือข้าวเหนียวมะม่วงเขาน่ากินนะ
อืม ใช่ แล้วหกสิบบาทนะ
เออคือหกสิบบาทในการมาเที่ยวนักท่องเที่ยวอ่ะราคาถือว่าไม่แพง
ถือว่าถูก
ถือว่าถูกเลยหกสิบบาทข้าวเหนียวหลายๆสี
ใช่ อืม
แล้วแบบฝรั่งนั่งกินกันเยอะมาก
อยากกินด้วยเลย <chuckles>
เออ นี่แล้วผมตลาดน้ำดำเนินสะดวกถือว่าเดินสนุกอยู่นะคือของกินเยอะบรรยากาศถือว่าดีแต่ติดอยู่นิดเดียวพอเขาเป็นเรือยนต์เนี่ยกลิ่นควันมันค่อนข้างเยอะ
ใช่ อ๋อมันจะมีกลิ่นควันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ควันมันนิดนึง ใช่แต่ถ้าเป็นบรรยากาศสมัยก่อนอาจจะเป็นเรือพายเนี่ยน่าจะดีน่าจะมีแต่เสียงเจ้าเจ้าคนนู้นคนนี้แต่เนี้ยมันมีเสียงเครื่องยนต์ของเรือแอบติดนิดเดียวแต่นอกนั้นบรรยากาศผมถือว่าโอเคนะ
อืมอืม ใช่ ใช่แล้วแบบเดินเดินเพลินนะสนุกอืม
ของกินอร่อย เดินเพลินเดินเพลินตอนนี้นักท่องเที่ยวอ่ะแทบไม่มีคนไทยเลย
<chuckles>
น่าจะเราน่าจะเป็นประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เองนอกจากนั้นพวก่
ใช
ฝรั่งเอยเกาหลีเอยเยอะมาก
นี่ขนาดเรามาแต่เช้านะมาถึงตั้งแต่ประมาณแบบแปดโมงเออ
ใช่ใช่ใช่ แปดโมงแต่ถือว่าสนุกครับผมถ้าใครสนใจก็อ่ะลองมาดูได้ผมมาเป็น
สนุก
guideline ให้สำหรับคนที่อยากมาตลาดน้ำดำเนินสะดวกอัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกันไปด้วยแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปนะจริงๆอ่ะถ้าจะได้ feel ต้องนั่งเรือ
เออ
แต่เผอิญผมกลัวผมไม่ชอบเท่าไหร่ใครนั่งเรือแล้วลองคอมเมนต์บอกดูหน่อยว่าสวยยังไงเพราะจริงๆอ่ะเหมือนผมเห็นนะเขาจะพาเที่ยวรอบรอบแถวนี้เลยมันน่าจะเป็น
อืม
feeling อีกแบบนึงอ่ะสำหรับวันนี้ไงขอตัวก่อนแล้วกันสวัสดีครับผมเย้
อดนั่งไปด้วยเลย
เขาเชิดสิงโตเหรอนั่งเรือ
มีเรือตื๊ด มีเรือตื๊ดด้วย
เออเรือตืดเรือตืดเออเออ